เอาทีนี้เดี๋ยวเราไปแล่แค่จังหวัดคอนกันมั่งนะคะ
ครับ
โดยที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีค่ะ พร้อมกับผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต5ก็ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะสำรวจความเหมาะสมของโครงการซ่อมแซมฝ้ายคลองควนยางอำเภอลานสกาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ โดยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะเขาได้มีการยื่นข้อรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 งบกลางไปยังสำนักงบประมาณค่ะเพื่อที่ว่าจะมาดำเนินโครงการซ่อมแซมฝ้ายคลองควนยางหมู่ที่3ตำบลลานสกาอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเรื่องนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีการมอบหมายให้นายสุภชัยใจสมุทรที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและนางทัศนีพ้นชานิโกผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต5และคณะก็ได้มีการลงพื้นที่มาค่ะมาสำรวจความเหมาะสมของโครงการซ่อมแซมฝ้ายคลองควนยางก่อนที่จะมีการเสนอต่อคณะกรรมการเพื่อที่จะรับสนับสนุนงบประมาณนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับโครงการควายคลองควนย่างนี่แหละครับเป็นโครงการที่รับผิดชอบโดยโครงการก่อสร้างสำนักชลประทานที่15ได้ก่อสร้างแต่ปี 2559 เลยนะครับนะได้ทำให้การจัดสรรน้ำให้พื้นที่เกษตรกว่า 1,000 ไร่ประชาชนได้รับประโยชน์จากการใช้น้ำไล่รอยครัวเรือนซึ่งเดิมพื้นที่เกษตรเนี่ยมีน้ำน้อยนะแล้วก็ใช้น้ำไม่มากนะครับมีน้อยใช้น้ำไม่มากแต่ปัจจุบันเนี่ยทำมากกันเลยน้องยิ่งออมประกอบกับระบบส่งน้ำเนี่ยเริ่มมีความเสียหายจึงมีการข้อสนับสนุนนะครับประมาณเพื่อซ่อมแซมในครั้งนี้นายสุประชัยใจสมุทรที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็เป็นการมากรวดสถานที่จริงนะครับก่อนจะยื่นเสนอต่อคณะกรรมการกลั่นกรองว่าเข้าหลักเกณฑ์หรือไม่มีความเหมาะสมมากน้อยพันพรือ
ค่ะ อืม
ซึ่งหลังจากตรวจสอบก็พบว่ามีเป็นปัญหาจริงนะ
อืม
ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งตนก็จะนำเสนอต่อคณะกรรมการกลั่นกรองต่อไปฟังเสียงที่ปรึกษารองนายกกันแรกครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะมาดูว่า งบนี้ มีความ เข้าหลักเกณฑ์หรือไม่มีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องมาดูที่จริงนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ทางจังหวัดเองได้เสนอเข้ามาให้กับท่านอนุทินซึ่งท่านมีหน้าที่ดูแลกำกับและติดตามการใช้งบประมาณจากภาคใต้ฝั่งตะวันออก คือฝั่งอ่าวไทย แล้วท่านก็มอบให้ผมและคณะมาดูอย่างนี้เมื่อดูแล้วเนี่ยแน่นอนครับสิ่งที่เห็นก็คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยมีอยู่จริง และเราก็ดูแล้วแหละ เห็นสภาพปัญหาและก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ผมจะต้องเข้าไปพิจารณาในที่ประชุมของคณะกรรมการกลั่นกรอง
นะครับอ่ะก็เพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องกันนะครับนะ